สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องสาธุหวยเด็ด ชาแนล แนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ คลิปนี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์เม็ดเดียว ยายตุ้ม เริ่มที่ข้อมูลแรกนะคะ ยอดแม่น ให้หลักสี่หลักแปด แปดหนึ่ง แปดสอง แปดเจ็ด บน สี่แปดเจ็ด หนึ่งแปดเจ็ด ล่างให้หลักศูนย์หลักแปด ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า คุณไก่เจ้าพายุนะคะ สี่เก้าหนึ่ง สี่สามหนึ่ง ห้าสามแปด ห้าแปด ห้าสอง ห้าสาม สามศูนย์ สามสอง สามแปด เก้าหนึ่ง สามหนึ่ง หกหนึ่ง หกเจ็ด เน้นที่หกหนึ่ง หกเจ็ด อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะคะ เม็ดเดียว สองตัวล่าง สามสี่ สามห้า สามตัวบน แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก สามตัวหน้า สามตัวหลังนะคะ ศูนย์สองสี่ หนึ่งเจ็ดเก้า แอดอโนนะคะ เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม แปดเจ็ดหก เน้นเน้นเจ็ดหก วิ่งรูดเจ็ดนะคะ กันเจ็ดแปด ยายตุ้มนะคะ ให้หลักเก้าหลักแปด สามเก้าแปด หกเก้าแปด ห้าสี่หนึ่ง เก้าแปด สี่หนึ่ง สองหก ปูเสือให้หลักหกหลักเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกเก้า เก้าเจ็ด ศูนย์ห้า ห้าเจ็ด หนึ่งเจ็ด ยายตุ้ม หนุ่มตาคีนะคะ วิ่งบนให้หลักเจ็ด ฟันธง สี่ห้าเจ็ด สี่เจ็ดห้า ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสี่ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดห้าสี่ ชุดเบิ้ลนะคะ เจ็ดสามเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด เจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ด ชุดรองนะคะ สามแปดเจ็ด เจ็ดศูนย์สอง เก้าสามเจ็ด อาจารย์เก้านะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์สี่ ศูนย์สอง เจ็ดห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดสอง หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งสอง สามห้า สามแปด สามเก้า สามสี่ สามสอง หกห้า หกแปด หกเก้า หกสี่ หกสอง